ดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองก็คือเพลงเพลงนี้ครับ
กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวกะบ่มีหมู่คนมีผู้สาวบ่ฮู้บ่โสดคงบ่เข้าใจมีสมาร์ทโฟนกะใช้บอกหากอผู้ใดบ่ได้ราคาบ่แม่นขี้ร้ายเว้ามาละนายจังแม่นมันเหงานับมื้อกะหงอุกเฟซบุ๊กกะเอาบ่อยู่ แห่งเล่นแห่งพอรูปคู่แห่งพอแห่งเหงากว่าเก่าสร้างบ่อหลูโตนหนอคนทึ่งฟ้าเห็นว่าบ่อว้าวไผหนอสิพิษคือเฮาจมแรงจมเช้ายังมิดซีหลีสุกหลังใส่จากบาทแน่นะละแม่นวาคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไสกามเทพบอกทีซุกใส่กันคือจั่งไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่กะใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้หูแน่ถอกขันเพิ่นกะเหงาคือกัน สะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอว่าโอว่าโอละหนอคันสั้นเฮาสิได้พอกันบ่โสดกะด้อกะเดี้ยกะซางบ่สุกหลังใส่จากบาทแน่นะละแม่นวาคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไสกามเทพบอกทีซุกใส่กันคือจั่งไก่ตีโลดได้บ่ลมหนาวพัดมาสีห้องหัวใจอ้ายว่างโปรดเถิดนงครานมาเป็นคู่ซ้อนได้บ่สิบ่ให้ยุ่งใส่ไรตอมสิหอมแก้มน้องสู่มือเซาขำสิเฮ็ดการบ้านละก่อนนอนทุกวันจนเจ้าพอใจเอโย นึ่งข้าวล้างถ้วยกะเฮ็ดได้สุแนวสิให้คือข้าวแมวหรือว่าเอคือข้าวหมากะสั่งมาโลดนะสิบอกขัดใจนางสิยอมเฮ็ดสุอย่างให้เจ้าซ้ำบายใจว่าแต่เทวดาสิส่งมาตออนอใดอย่าให้ถ่าโดนหลายมันอดอใจบ่ไหว เข้าใจแน่ว่าอยู่คนเดียวมันเป็นไปบ่ได้แนมเบิ่งเนื้อคู่กะจักสิมาตอนใดกะเห็นใจคอนอโสดแหน่เด้อสูหาขัวมึงเอ้ยเยย อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่กะใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้หูแน่ถอกขันเพิ่นกะเหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอว่าโอว่าโอละหนออยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบูไปใส่กะใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้หูแน่ถอกขันเพิ่นกะเหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอว่าโอว่าโอละหนออยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปไสกะใส่ เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้แหน่เถาะคันเพิ่นกะเหงา คือกัน สะกิดเพิ่นแหน่ได้บ่ให้เพิ่นมา โพสต์หน้าวอว่าโอ ว่าโอละหนอ คันซั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่ โสดกะด้อกะเดี้ย